สวัสดีครับ พี่ทิว CS นะครับสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับน้องๆอาจจะยังไม่ทราบถึงวิธีการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับวันนี้พี่จะมาแนะนำขั้นตอนต่างๆให้กับน้องๆนะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอมนะครับก็คือเงินค่ายืนยันสิทธิ์ที่น้องๆได้ชำระกันเข้ามาแล้วนะครับโดยทางมหาวิทยาลัยจะตัดเงินส่วนนี้เป็นเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาในภาคการศึกษาแรกโดยอัตโนมัติครับนอกจากนี้น้องๆจะต้องชำระเงินค่าประกันทั่วไปเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทครับน้องๆจะชำระเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในภาคการศึกษาแรกโดยทางมหาวิทยาลัยจะคืนเงินส่วนนี้นะครับหลังจากน้องๆสำเร็จการศึกษาหรือมีเหตุให้ต้องพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาครับสำหรับการชำระค่าธรรมเนียมอื่นๆและค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับในภาคการศึกษาถัดไปน้องๆสามารถทำได้อย่างไรบ้างวิธีใดบ้างวันนี้พี่จะมาแนะนำให้กับน้องๆนะครับขั้นแรกนะครับให้น้องๆเข้าสู่เว็บไซต์ศูนย์บริการการศึกษา ces.wu.ac.th ให้น้องๆเข้าสู่ระบบด้วยรหัสนักศึกษาของตัวเอง เลือกเมนูผลการลงทะเบียนจากนั้นคลิกปุ่มพิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงิน ต่อไปเลือกระบุรายการที่ต้องการพิมพ์แล้วสั่งพิมพ์เอกสารใบแจ้งยอดการชำระเงินออกมาได้เลยครับน้องๆสามารถนำใบแจ้งยอดการชำระเงินไปชำระเงินที่ธนาคารที่ระบุในเอกสารหรือ 7-Eleven ทั่วประเทศได้เลยครับ วิธีที่ 2 สแกนบาร์โค้ดหรือใช้ QR Code ในการชำระเงิน 1. ให้น้องๆเลือกเมนูผลการลงทะเบียน 2. คลิกปุ่มพิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงิน 3. ให้น้องๆเลือกเมนูใช้แอปธนาคารสแกนบาร์โค้ดหรือใช้ QR Code เพื่อชำระเงิน หลังจากนั้นน้องๆสามารถเลือกใช้แอปธนาคารสแกนบาร์โค้ดหรือจะสแกน QR Code เพื่อชำระเงินได้เช่นเดียวกันครับหลังจากน้องๆชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะอัปเดตสถานะให้ภายใน 3 วันทำการครับและสุดท้ายวิธีการชำระเงินอัตโนมัติผ่านบัญชีธนาคารนะครับให้น้องๆนำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับบัตรนักศึกษาของน้องๆภายในวันและเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดโดยมหาวิทยาลัยจะตัดเงินค่าธรรมเนียมต่างๆโดยอัตโนมัติครับและนี่ก็เป็นวิธีการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าธรรมเนียมอื่นๆของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับน้องๆสามารถเลือกวิธีที่น้องๆสะดวกได้เลยครับขอบคุณครับ